สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องโฟกัสค่ะท่านผู้ชม เดินทางมาหาน้องโฟกัส งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านั้นน้องโฟกัส ให้หนึ่งหกเก้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกเก้าสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชม สามตัวนะคะเนาะ งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าทองมีสามดาวก็เลยมาติดตามน้องโฟกัสให้ท่านผู้ชมนะคะเนาะน้องโฟกัสว่าฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นรถอีแตกๆค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นรถอีแตก แลนขวำค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เลขดีเด็ดๆมากเลยสามโตวเลยค่ะท่านผู้ชม เลขสามโตวเด็ดๆเลยค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีหรือเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับน้องโฟกัสพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปเบิ่งคลิปของน้องโฟกัสพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน้าน้ำโพครับ
โอ้ยบ่มาย่างมาพี่ย่างมาพี่เบิ่งมาย่างมาพี่ย่างกลับไปในบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ ซื้อขนมมาฝากน้องโฟกัสครับท่านผู้ชม ย่างกลับมาในบ้านครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สามตัวตรงๆครับท่านผู้ชม
อันนั้นพ่อเที่ยงอยู่ไส
พ่อเที่ยงติดตุละสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณแม่น้องโฟกัสเนาะครับท่านผู้ชม ร้านขายของครับร้านขายของ อันบักลาฝันเห็นรถไถคันเก่าบ่
บอกง่ายเอารถไถไปไถนาน้ำเขาน้ำค้ากับพ่อครับ
โอ้เอารถไถไปไถหน้าน้ำพอ
พ่ออันนั้น
พ่อไถแล้วยัง
พ่อไถ พ่อเอาไปไถนาอีกแล้วครับ
โอ้แสดงว่ามาบ่เจอเลยรถไถเนาะ
ครับ
โอ้ยเก่งหลายบักไถบักนาย ครับรถไถยกล้อบ่ โอ้เก่งหลายงวดงวดของหันกันยกล้อด้วยครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยามมาตั้งแต่นะครับสิพาไปเบิ่งหยังนอ
ครับ
หึ โอ้มานั่งรถ มานั่งกับรถพ่วงครับท่านผู้ชม มานั่งตึงรถพ่วงเนาะครับเนาะ น้องโฟกัสนี่เป็นเล็กหน่อยสลาดเสลียวครับท่านผู้ชมเนาะ ไว้พิบปฏิภาณดีไม่ใหญ่เพิ่นก็มาแล้วครับ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะแม่ใหญ่สวัสดีค่ะ
โอ้เนาะครับเนาะก็มาถามตัวเลขครับน้องโฟกัสน้องโฟกัสฝันจังไดอีกครับ
ฝันเห็นรถแตกๆครับ
ฝันเห็นรถอีแต๊กๆคูโบต้าคันเก่านั่นล่ะ
ครับ
โอ้ ฝันว่าเกี่ยวเป็นแนวไหนบักล่ะ
อันนั้นยกล้อครับ
ยกล้ออีกแล้ว <laughs> ครับผมนะคนมักรถไม่ใหญ่เพิ่นเอาคุณย่างไปเพิ่นละครับท่านผู้ชมย่างไปเพิ่นละคุณยายเนาะครับเนาะ คุณยายน้องโฟกัส มารอบนี้ก็บ่เห็นรถไถอีแต๊กๆคือเก่าล่ะครับ พอเพิ่นเอาไปไถนาครับท่านผู้ชม แต่น้องโฟกัสงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นสามตัวตรงๆครับท่านผู้ชม ออกสามตัวตรงๆเนาะครับเนาะแต่เป็นตัวโตจักหน่อยครับกลับหน้ากลับหลังก็ถือสองตัวนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเราทงก็เลยมาติดตามให้อีกครับฝันเกี่ยวแกกับรถคันเก่า สิเป็นตัวเลขตัวใดนอน้องโฟกัส
หกเก้าศูนย์ครับ
หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์งวดวันที่ สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขหกเก้าศูนย์เด้อครับเป็นเลขสามตัวอีกแล้วครับท่านผู้ชม เลขสองตัวละบักละ เลขสองตัวมีบ่
นี่ครับ
มีเว้าเว้าให้ เอฟ ซี น้องโฟกัสฟังนะครับ
มีหกแปดศูนย์ครับ
หกแปดศูนย์ อ่าตัวมีแต่เลขสามตัวครับครับผมโอเคโอเคเนาะครับเนาะให้สองหางอีกแล้วครับท่านผู้ชมให้สองหางอีกแล้วครับ นี่ละก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับกับน้องโฟกัสครับ
บ้าบ้าเอ็ม
ครับผม
อันนั้นยายเรียนที่ไหน
ยายเลี่ยน ยายเลี่ยนเบาแอมเอาไปถ่ายลงคลิปแล้วครับผม ถ่ายลงคลิปมาเมื่อกี้นี่ครับ
ที่ใส่ยายเรียน
ได้เลี่ยนอยู่บ้านครับ
บ้านเด็ก
ในเมืองในเมืองศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม น้องโฟกัสนี่ครับเป็นเด็กน้อยสลาดเบิ่งคลิปเบาแอมเลาะทงตลอดได้ครับท่านผู้ชม <laughs> ในเบิ่งเบิ่งคู่มืออยู่บ่บักละเบิ่งคู่มือบ่ โอ้ยเบิ่งครับท่านผู้ชมอยู่ปอใดนอครับ
แม่บอกว่าอยู่ใส่
<laughs>
บ้านสาม
อนุบาลสามครับท่านผู้ชมถามแม่ก่อนครับแม่มันกำลังอยู่ตั้งเพิ่นครับ <laughs> ยกมือขึ้นสามนิ้วครับว่าอนุบาลสามเนาะครับเนาะ ครับผมทะเบียนรถบ่มีเด้อครับท่านผู้ชมทะเบียนรถบ่มีครับ
เบียนรถใส่ครับ
อืม เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ลองเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางกับน้องโฟกัสครับเด็กมีเซนส์ครับผม เด็กมีเซนส์เด็กน้อยสลาดครับ เบิ่งคลิปบ่าวแอมเราทงนี่คู่มือว่าซั่นครับท่านผู้ชมแม่เพิ่นว่าถามหา คุณยายเลี่ยนนะครับเนาะ คุณยายเลี่ยนเพิ่นก็เป็นผู้บอกเลขแม่น คือกันครับกับน้องโฟกัส แต่งวดนี้น้องโฟกัสได้สามตัวเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ
สามตัวสองหาง
ครับผมสามตัวสองหางครับท่านผู้ชม น้องโฟกัสอวยพรเป็นบ่
ผมควรอันนั้นไอแอมไปสัมภาษณ์น้องน้องธันวายัง
โอ้ยน้องท่านเบิ่งน้องท่านว่าอีกวะ
น้องชาวาสองป่องกับเป็นรูปแบบนั้นน้องธันวา
โอ้ ครับครับแมนแมนแมนเห็นรูปบักนายกับน้องท่านว่าถ่ายคู่กันเนาะ บ่าวแอมเราทงทายน้องโฟกัสแล้วก็สิไปหาน้องท่านว่าครับ ก็สิไปหาน้องท่านว่าครับมื้อนี้
หาน้องธันวาแล้วก็สิไปหาไผ
ไปหาน้องท่านว่าก็เดินทางไปหา น้องไม้แก้ว เนาะครับ บัดนี้
ไปที่นี่ก็จะไปหาไผอีกค่ะหาน้องไม่เกิดเสร็จแล้ว
ก็กลับบ้านครับ
เอากูไปหาหน่อยหน่อย
นาน้อย โอ้นาน้อยนาน้อยไปเบิ่งคลิปทุกคลิปอีหลีตัวครับแต่ว่านาน้อยนี่เพิ่นถือไฟช็อตตายครับท่านผู้ชมตายแล้วฟื้น เดี๋ยวเบาแอมเราทงสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี อยู่ครับตัวนี้ก็สำคัญคือกันครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผม ก็ขอขอบคุณน้องโฟกัสได้หลายครับที่ให้ตัวเลข เด็ดๆ เอฟ ซี กับเบาแอมเราทงครับ
ทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องโฟกัสหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ค่ะ น้องโฟกัสก็เป็นเด็กมีเส้นค่ะท่านผู้ชม เป็นเด็กมีเส้น สามารถสัมผัส จิตวิญญาณได้ค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนก็บอกหนึ่งหกเก้าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกเก้า ก็ออกค่ะท่านผู้ชม ออกเนาะค่ะเนาะออกตรงๆค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าหกสื่อกลับหน้ากลับหลังเอาค่ะท่านผู้ชม ถือว่าเข้าค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนน้องโฟกัสก็ให้ หก
เนี่ยปวด
เก้าศูนย์หกแปดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม
ผมปวดเยี่ยวครับ
ครับไปเงียวเลยครับน้องโฟกัส
ผม ผมปวดเยี่ยว
ครับน้องโฟกัสเงียวเสร็จแล้วบ่ครับ ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณน้องโฟกัสหลายๆเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ค่ะขอบคุณครับน้องโฟกัสขอบคุณครับ ค่ะเดี๋ยวทองมีสามดาวก็เขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องโฟกัสค่ะท่านผู้ชม เลขของน้องโฟกัสเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าน้องโฟกัสให้หนึ่งหกเก้าค่ะท่านผู้ชม หนึ่งหก เก้าเนาะค่ะเนาะ ซื้อกลับหน้ากลับหลังเอาค่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าเขาตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้า น้องโฟกัสเห็นฝันเห็นรถอีแตกแตกค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นรถอีแตกแตกความ แต่รถอีแตกแตกนั่นก็พอเอาไปไถนาแล้วค่ะท่านผู้ชมน้องโฟกัสว่าพอเอาไปไถนาแล้วเนาะค่ะเนาะ น้องโฟกัสก็ได้เลขมาสามตัวสองหางเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้เลขมาสามตัวสองหาง ก็จะมีหกเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ หกแปดศูนย์ หกแปดศูนย์ ประจำงวดวันที่สิบหก มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่องมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอให้มีโชคโชคมันหมานเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ